ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศและกบฏกู้ชาติ โค่นคมพยัคฆ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มีโอกาสได้เข้าไปชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากแดนมังกร Hidden Blade หรือโค่นคมพยัคฆ์ ก็อยากจะบอกไว้ตรงนี้เลยว่าสนุกมากเป็นหนังที่เล่าถึงประวัติศาสตร์สงครามระหว่างจีนกับญี่ปุ่น ซึ่งเราทั้งหลายต่างก็รู้กันดีว่า เมื่อทหารญี่ปุ่นญาตราทัพเข้าไปในที่ใด ก็บรรลัยไปทุกที่ ชาวจีนถูกทหารญี่ปุ่นย่ำยีกดขี่ข่มเหงทารุณอย่างโหดร้ายจนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นการกระทำ ที่มนุษย์ทำต่อมนุษย์ด้วยกัน เพราะความอัดอั้นตันใจ ทำให้ชาวจีนกลุ่มหนึ่ง แทรกตัวเข้าไปเป็นไส้ศึกในกองทัพญี่ปุ่น ฉากหน้าคือการทำงานรับใช้ญี่ปุ่น และยอมถูกตราหน้าจากคนรักจากญาติพี่น้องและจากคนจีนร่วมชาติด้วยกันว่าเป็นหมารับใช้ให้ทหารญี่ปุ่น ซึ่งเจ็บปวดมาก แต่เพื่อให้บรรลุภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ใจต้องไม่วอกแวก ความรู้สึกมันปวดแปรบอยู่ทุกครั้งภายใน เมื่อ ต้องลงมือสังหารคนจีนด้วยกัน เพื่อให้พวกญี่ปุ่น มันตายใจและเชื่อใจ จนได้เข้าไปเป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดแม่ทัพใหญ่ ก่อนจะปฏิบัติการตลบหลังอย่างสาสมและสะใจในตอนจบ แบบทบต้นและทบดอกฮอคัก เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่สุดยอดจริงๆ ภาพสวย ซีนอารมณ์บาดลึก ฉากบูสมจริง เมื่อตัดสินใจเข้ามาเป็นสายลับ ก็ไม่สามารถ กลับตัวได้ จนกว่าภารกิจจะสำเร็จ เรื่องนี้มีเหลียงเฉาเว่ยเป็นตัวดำเนินเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ จนนึก ในใจว่าจะเอาหวังอีป๋อของป้าป้ามาฆ่าทิ้งทำไม เหมือนจะไม่มีอะไรมากมายแค่ตัวประกอบตัวเล็กๆเท่านั้น แต่ที่ไหนได้ ชายหนุ่มรูปงามหน้าสวยรูปร่างสูงโปร่งคนนี้นามว่าหวังอีป๋อ เขาคือดาวจรัสแสงแห่งวงการภาพยนตร์อย่างแท้จริง ยิ่งได้ดาวค้างฟ้าอย่างเลียงเฉวยมาเป็นป๋าดัน น่าจะทำให้เด็กคนนี้มีอนาคตไกลในโลกของภาพยนตร์จอใหญ่ ส่วนในจอทีวีนั้น ท่านคือขั้นเทพอยู่แล้ว ได้ดูหนังเรื่องนี้ถือว่าโชคดีที่ได้ดู ในบรรยากาศแห่งการหาเสียงเลือกตั้งของบรรดานักการเมืองทั้งหลาย เราก็มาผ่อนคลายกับการดูหนังบ้างก็ดี บางทีอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งในการตัดสินใจเลือกผู้นำประเทศคนต่อไป ว่าจะใช้ พรรคพลเรือนหรือพรรคทหารเข้ามาบริหารประเทศ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ รักใครชอบใคร กาเบอร์ไหนเลือกพรรคไหนก็ตามใจของท่าน ประชาธิปไตยอยู่ในมือของท่านแล้ว